ตาย
ฆ่าสวอนแม่งดิฆ่าสวอนแม่งดิ ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลย
บีบไปเขาตีบีบไปเขาตีบีบไปเขาตี
บีบไปบีบไป
บีบไปบีบบีบบีบ
เฮ้ยต่อยออกมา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 
เจมเอานู้นก่อนเขาจะปั๊มกันเขาจะปั๊มกัน
เอาดิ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 
ปั๊มกัน
เอา
เขาจะปั๊มกัน
สวยกลับแล้ว
ไม่กันเพื่อนกันหน่อยกันหน่อย
สภาเด้อสภาแค่
อาจู อาจูครับ อาจูคนในแก๊งผมมันทวิตบอกคนนึงอ่ะมันมาไม่ทันมันแคสตอนแรก
คือต้องตั้งเรือตามมาได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเติมได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ
เอาจริงอ่ะว่ายมาเลยก็ได้เนี่ยไม่ต้องรอหรอกมาท่าเรือว่ายมาเลยมันใกล้
15 คนอ่ะตรงนี้
เจมบอกแผนไหมคนที่ไม่อยู่เมื่อกี้
อ่ะฮัลโหลฟังนะ กูจะบอกทีเดียวนะ เวลาเล่นให้ดูกูเป็นหลักคาบุกิใส่เสื้อคอเต่าดำถ้าเวลาคนมันเข้ามาป่วนดงเราอ่ะ ให้สนับออกไปเล่น แล้วก็ช่วยกันต่อยซะคนสองคนพอถ้ามันมาคนเดียวจังหวะมันเข้ามาป่วนกรณีเหมือนเข้ามาป่วนคนเดียวอ่ะ ไม่ต้องลุม หลบให้สนับรู้ตัวเลยใครอยู่ใกล้แทง หรือไม่ก็ให้หมัดแทงไปก่อนแล้วให้สนับเข้าไปต่อยซ้ำ แล้วก็ดูกูเป็นหลักกูจะเดินไม่วนขวาก็วนซ้ายกูจะเลี่ยงบวกนะ แล้ว painkiller กับ EAD ที่กูแจกไปเอาไว้ใช้ยามจะเป็นจริงๆเหลือทีมหลังๆค่อยใช้แรกๆไม่ต้องใช้เลย เข้าใจนะ แล้วก็ AED อ่ะที่แจกไป ถ้าเห็นเพื่อนแตกถ้าแรกๆเห็นเพื่อนแตกแล้วเราจะหมดแล้วไม่ต้องปั๊ม แต่ถ้าไปเหลือเยอะๆเฮ้ยเหลือคนน้อยแล้วเหลือแก๊งสองแก๊งสามแก๊งเงี้ย มึงรีบไปอุ้มเพื่อนแล้ว มาดึงได้ รู้เรื่อง ไม่มีอะไรมากกูไว้ใจ
อย่าไปปล้นของใครนะ
อย่าปล้นนะเว้ยเชื่อมืออยู่แล้วต้องมาคุยเยอะแล้วเรื่องไฟอ่ะ
กูจุดแล้ว
กูจุดแล้ว
เข้าวง
อยู่เฉยอยู่เฉย อย่าออกนอกวง
มาลีขยับเข้ามา
รอดูทวิตถ้าเขาทวิตอ่ะแสดงว่าวงมันจะบีบขึ้นไปวงหน้าห้ามออกนะเว้ย
อยู่นอกวงปะเนี่ย
ไม่วงนี้ยังได้อยู่
ไอ้เสื้อฟ้ามันหลบตรงนั้นมันไม่ต่อยหรือมันโดนยิง
ไม่ต้องเดินนะผมว่าไม่ต้องเดินดีกว่า
ไอ้อัศวินไปไหนวะ
ไม่น่าเดินอยู่แล้ว
โทรเรียกดิ เฮ้ย
สวิน
ไล่แล้ววะ
ขยะอิบหายเลย
เราอย่างชอบเลย
ไอพีอาตบเลย ที่อย่ามาใกล้มาก
โดนละ
ไอ้เหี้ยเล่น
โดนใครเขายืนโดนเขาแทงวะ
มือ
อัศวินไงไปออกวงไหมเนี่ย
ไม่ออกไม่ออกเขารอประกาศทวิต เดินมาเดินมาเดินมาตามกูมาไม่ต้องรีบเดินมาตามมาเดินเป็นกลุ่มไว้รอหยุด
มันเปล่าไปเล่นวงนอก
บัตรเปล่ามึงจะกลัวอะไรมึงยืนคุ้มกันให้เพื่อนเด็กข้างนอกเล่นข้างนอกเออยืนหน้ากูเนี่ยตรงเนี้ยเออ ปิดข้างไว้
ระวังตัวตลอดเวลานะซ้ายขวา
ไป
มาดูทวิตด้วยดูทวิตด้วย ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นแทงกันแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยอัศวินนี่เหี้ยจริงเลยนะไอ้สัตว์เล่นกิจกรรมเหม่อ น่ากระทืบ
สวอนเขาว่าจี้เราจังวะ สวอนเขาจี้เราจังวะ
จี้มากเลยก็แทงแม่งเลย
มองดีมองหลังมองหลังระวังหลังเข้า
น่าจะแคสดูละ
เออ
10หายปะ10หายปะ
มองหลังดีๆระวังหลังเข้ามองหลังดี
หาย
ข้างหน้านั่นไงเนี่ยพี่สิบเหลือพี่เต้
รอ
เอาที่มีมึงตั้งใจตรงนี้ก่อน โยกกลับ
เฮียโยกกลับแล้วโอ้กันแล้ว
มานี่มานี่มานี่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยมานี่ดิ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เยอะอย่าไปใกล้เยอะ
รอ
เลย
หมัดเป่าเดินหน้าไว้หมัดเป่ายืนหน้าพวกกูไว้ให้รู้ตัวเลย
หน่อยเดินหน้าไปเดินเส้นเท้าเลยเปล่า
เป่าแทงหมัดเป่าแทง
รอไม่ต้องออกไปเยอะดิไม่ต้องออกไปเยอะดิ
ลงมา
อีดำไม่สู้เลยมันอยู่ตรงไหนวะเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินเลยพี่เดินขวาเลย
ไปลงไปหลายคนเลย
อย่าคอยนี่
เอาดิ
เปิด
เอ้ยมาเปล่า
ปล่อยรวมมาได้ไงวะ
มานี่มานี่มานี่ที่เหลือมานี่เหลือมานี่ ที่เหลือมานี่ดิมานี่มานี่ โหนวลยังวะ
เข้ากันเยอะ
คือสนับมึงไม่เคลียร์ เออ มา ปั๊มเป็นคิลเลอร์ปั๊มเป็นคิลเลอร์ใครโดนปั๊ม มันนัวเยอะไปนะเว้ยเมื่อกี้เข้ามาแค่2คนทำไมไม่สนับไม่เข้าไปตัดอ่ะ สนับตัดไม่สนับตัดมึงแหกปากเลยบอกปล่อยปล่อยก็คือปล่อยเลย
ไว้เขาทุบอ่ะเราต้องเอามันใกล้มากเลย
ก็ต้องเอา
มันจะดูแบบ
ก็ลองเอพีอาร์บิสวอนอ่ะ
ถ้าเราเอาตัวไว้ปุ๊บมันจะไอ้นี่เว้ย คือ
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
ไว้ขึ้นหมดเลยว่ะ
เขาต้องขึ้นนะเขาต้องดึงอ่ะ
ไว้ขึ้นหมดเลยว่ะ
ปล่อยปล่อยเฮ้ยเอาตะวันดิเอาตะวันดิเอาตะวัน เฮ้ยเอ็นดีอาร์เหลือคนเอ็นดีอาร์เหลือคน เอา
ลอยกูตัดให้
ดูอยู่ดูอยู่พี่ดูอยู่ อย่าออกวงครับอย่าออกวงนะอย่าออกวงอย่าออกวงอย่าออกวง
ลิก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 
เอาดิเอาดิ
สนับสนับตัวเดียว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย
สวย
ปล่อยปล่อย
ชุบอยู่เขาชุบอยู่
ได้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 เฮ้ยชุบชุบ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ชุบแล้วเอาเลย
เอา
เอาเลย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 
เฮ้ยกูคือเต็งหนึ่งกูคือเต็งหนึ่งกูคือ
ปล่อย ปล่อยปล่อยกูไปกู
เอาเลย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  สวย
ทีละคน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 
กูคือเต็งหนึ่ง
ปล่อย
ทีละคน
นี่ก็แทงอยู่เนี่ยนี่คือไล่แทงอยู่เลยเนี่ย
กูคือเต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเราเต็งหนึ่ง
มาเดสัตว์
เราอยู่กันสองคน
มาเดสัตว์มาเด
สองคนจริง
มาเด มาเด มาเดเนี่ยมาเด
เรื่องไม่มีใครเห็นแบบเราตอนเนี้ย
ไหนบุญเรื่อง
มาเดมาเด
บุญเรื่องอยู่ไหน
มาเด
ไม่เห็นอ่ะ
มาเด
เหลือสภา
มาเดตาย
ใช่ใช่ใช่
ตายตาย
ฮะ
ขอ painkiller หนึ่งอันดิ182
ไม่จบแล้ว
เดี๋ยวเขาลี
ไม่
เขาลี
ใช้ไปหนึ่งอัน
เรียกอะไรนะ
เฮ้ยเหลือสภา
หนึ่ง
รอบนี้รอบนี้รอบนี้ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ระวัง
ไม่เห็นใครแล้วอะครับ
ใช่โอเคครับ
พี่อันเดียวพอ185อันเดียวพอ
ตายหรอกมันมา ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เมื่อกี้ฆ่าไปหลายตัวอยู่ตัวอยู่
สวยครับสวยสวย
ดีมากดีมากดีมาก
ว่ากันว่ากัน